สวัสดีครับพบกับ เกษตรยุคใหม่ by KOREA นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม สวนป่ายางนาโคกหนองนา นะครับผม มาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมว่า ตอนนี้โคกหนองนาเราทำมาได้2 เดือนแล้ว มี อะไรคืบหน้าที่จะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ ที่ผมปลูกไว้ ตรงนี้จะเป็นอะไร ลองกองหรือเปล่าน้ำมันท่วมนะครับมันตาย ปลูก ตายบ้างติดบ้างนะครับผมเราต้องไอ้นี้ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับผม ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตายเป็นส่วนมากนะครับ ปลูกเนี่ยครับมันก็จะมีตาย แบบน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับเพิ่นถึงจะตายแต่ถ้า เราให้เราปลูกแล้วมัน ให้มันตายเองแล้วมันก็ไม่ได้ว่าจะตายง่ายขนาดนั้นตรงนี้จะเป็นลิ้นจี่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ปลูกเป็น ฝรั่งแดงจักรพรรดิ ส้มโอแดงจักรพรรดินะครับผมปลูก คือผมปลูก หลายๆพันนะครับแต่อย่างละต้น2ต้นอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแดงจักรพรรดิ นะครับมะม่วงแดงจักรพรรดิ คือผมชอบพวกอะไรที่เป็นจักรพรรดิจักรพรรดินะครับก็เลยเอามาปลูก อันนี้เป็นเงาะ นะครับ ที่แรกนึกว่าจะตายละ แต่ คือตอนผมปลูกแล้วแบบว่ามันแดดติดต่อกันหลายวันเป็นอาทิตย์เลยแล้วไม่ได้รดน้ำนะครับก็ปล่อยเลยนะครับ ทีนี้มันก็ ฟื้นขึ้นมาอันนี้ก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้นนี้มันไม่ตายต้นนี้ยังแข็งแรงอยู่ อันนี้เป็นมะไฟ นะครับมันแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ใบก็นั้นเป็นเหมือนกัน เป็น ตรงนั้นเป็น มะละกอมะกอกน้ำ นะครับ2ต้นผมชอบกินมะกอกน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหครับตรงนี้ มะเฟือง นะครับผมมะเฟือง อันนี้ก็เป็นมะยม นะครับ นี่ก็เป็นของไส้ไก่ เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้วครับผม ต้นยางนาอายุได้2 เดือนแล้ว ดูครับของไส้ไก่ นี่นะครับโอ้โห สวยงามครับคดเคี้ยว คดเคี้ยวสวยงามครับของไส้ไก่ ดูครับมองอย่างนี้ โอ้สวยงามเลย นะครับ น้ำก็เต็มบ่อเลยนะครับผม กล้วยไม่รู้ว่าจะตายไหมน้ำท่วมมัน แต่พวก ผักเม็ก พวกผักติ้วอะไรเงี้ยมันไม่ตายมันเป็นพืชน้ำไปแล้วใบมันปู นะครับผม ไม่ตาย ส่วนนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ของเรา เป็นสวน ฝรั่งกิมจู นะครับผม แล้วก็ มะม่วง ผสมกันไปมะม่วงเป็นมะม่วงเขียวเสวยน้ำดอกไม้ มะม่วง อะไรหลายๆอย่างผสมไปนะครับจะเป็นโซน อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์มะขามป้อมยักษ์นะครับ นี่ครับ ระหว่างกลางก็จะมี มะละกอ แทรกไปด้วย แล้วก็ มีมะเขือ นะครับเป็นมะเขือ เป็นเบี้ยมะเขือนะครับที่เอามาปลูก มะละกอ ผักอะไรหลายๆอย่างครับผม ปลูกแซมๆกันไป ในร่องของยางนานี่ครับ ไม่รู้ว่าผักอะไรบ้าง <laughs> หลายอย่างซะเหลือเกินนะครับนี่ มะเขือนะครับผม แซมไปมะพร้าวเราก็มีนะครับเป็นมะพร้าว น้ำหอมพันธุ์ เตี้ยนะครับผมแถวนู้น นะครับผม เริ่มมีสีเขียวขึ้นมา เต็มพื้นที่แล้วนะครับ นี่ครับ มะม่วง ฝรั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกกระเจียว นะครับโอ้ตรงนี้นี่สวยนะครับเพราะว่ามันดินดี อันนี้เป็นสะเดา นะครับผมสะเดา นี่ ถ้าปลูกดอกกระเจียวกับต้นยางนากับกล้วยเนี่ย ให้มันเต็มสวนเราได้เนี่ยต้อง ถือว่าดีเลยครับค่อยๆขยายไปเนี่ยครับ ถ้าเราทำสวนให้ เราเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยที่มีกระเจียว มีต้นยางนามีกล้วยมีมะละกอ มีสะเดา มีมะเขือมีพริกอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นเต็มพื้นที่ของเรามันจะเขียวไปอย่างนี้ตอนเริ่มแรกเลย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ที่มีแต่ต้นยางนาแล้วก็กล้วยเป็นพี่เลี้ยงสองอย่างเฉยๆเพราะว่ามันหลายอย่างมันปลูกไม่ไหว นะครับมันคงจะสวยเนี่ย ถ้าเอาเราตรงนู้นให้มันเป็นเหมือนกัน กับตรงเมื่อกี้ที่มีดอกกระเจียวนี่คงจะสวยนะครับ มันจะไม่มีที่ว่างเลย มันจะเต็มพื้นที่เราเลยนะครับผม ถ้าปลูกได้ แบบนี้นะครับ ถ้าปลูกได้แบบนี้ก็จะเต็มพื้นที่เราเลย แต่เราก็ค่อยๆปลูกไป ได้กันได้เหมือนกันนะครับค่อยๆปลูกไป ตรงนี้เป็นป่าดอกกระเจียวที่เอามาปลูกไว้ ให้มันเราจะมาขยายพันธุ์เอาตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเต็มพื้นที่เหมือนกันครับแต่ผมก็ขยายพันธุ์ไปแล้วก็ จะเอาผักหวานป่ามาลงด้วย ต้องให้มันเป็นป่าก่อนนะครับถึงจะค่อยลงผักหวานป่า เอามันลงตอนนี้ยังไม่ได้ ต้องดูแล เราต้องเสียเวลาไปดูแลมันแล้วเผื่อมันตายมันอะไรมาเราก็จะได้ เราก็จะเสียทุนเสียอะไรไป นี่เป็นผักบุ้งนะครับ ตรงขอบ พวกที่ชันๆเนี่ยผมก็ปลูกผักบุ้งแล้วก็หญ้าแฝก เห็นไหมครับ หญ้าแฝก ตรงนู้น กอหนึ่ง ตรงนู้น เป็นหญ้าแฝกนะครับผมเป็นเกาะเป็นเกาะไป ตรงที่มันชันๆ ปลูก ผักชายา เอาไว้แล้วก็ตะไคร้หอมที่ไล่ยุง ปลูกแซมๆขอบๆไปนะครับผมพวกผักชายาพวกตะไคร้หอมเพราะว่า ผมจะเอาลงให้ปลาเวลามันโตก็จะเอาลงให้ปลา ตรงเกาะหัวใจนี่ผมยังไม่ได้ปลูกอะไรผมไปปลูกดอกไม้เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นดอกไม้ไหมครับ เห็นไหมครับดอกสีม่วงๆ เห็นไหมครับเริ่มมีดอกไม้แล้วครับ ตรงนี้ก็หุ่มฟางนะครับผม เป็นกล้วยหอม สีเขียวเริ่มเต็มพื้นที่แล้วครับผม เราเพิ่งทำมาได้แค่2 เดือนเอง ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตดูให้ดูเรื่อยๆนะครับ 3-4 เดือน 5 เดือน ไม่ใช่ไม่ได้สิ <laughs> เอาผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ ต้องได้ไปทำงานที่ต่างประเทศต่อ ก็ เราเก็บทุนมาเราก็มาทำอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ให้พ่อให้แม่ดูแลไว้ให้ผมก็จะ ประมาณว่ากลับมาพัก ปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ นะครับผม มาดูสวนของเรา 3-4 ปีนะครับผมกลับมานี่ต้นไม้ก็จะโต เราก็ทำงานหาตังค์ไปด้วยต้นไม้เราก็โตไปด้วย พอเรา ทำงานเสร็จตอนนี้ผมอายุ24 ปี ทำงานเสร็จอายุ28 ปีต้นไม้โต4 ปี แล้วก็กลับมา แล้วก็มา อยู่กับสวนเราเลยมีต้นไม้มีอาหารมีอะไรอยู่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินต่อ โอเคครับ สวนยางนา โคกหนองนาของเรา2 เดือนเขียว เต็มพื้นที่ ตรงนี้ผมจะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่ลุ่มๆผมก็ปลูกผักกูดไว้ด้วยนะครับพวกผักกูดพวกผัก ที่ผมเอามาจากเชียงรายมาจากทางเหนือ นะครับผมก็มันก็เกิดนะครับผมก็เกิด ของมันละ แต่น้ำก็ยัง ท่วมเบิม3 เมตรอยู่น้ำยังไม่ลด พวกสะเดาพวกอะไรที่ผมปลูกไว้สะเดาดำอะไรนะโดนน้ำท่วมตายแล้ว ที่มันทนน้ำท่วมไม่ได้ นะครับ ของไส้ไก่โอ้โหสวยงามมากครับ โอเคครับมาอัปเดตให้ดู โคกหนองนา นะครับผมเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ